คลิปนี้จะเป็นการรีวิว Alpaka ARKBifold Cash Wallet เป็นตัวใหม่เป็นผ้า Asogrid นะ ถ้าตัวเดิมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ผ้า Asoflux ผมเทียบชัดๆให้ดูก่อนนะ ผ้า Asogrid ก็จะเป็นผ้าที่มีเหมือนเป็นโครงกริดอยู่ข้างในแบบนี้ ผ้า Asoflux เดิมเป็นแบบนี้มันจะไม่มีโครงกริดอยู่ข้างใน ตัวผ้า Asogrid เนี่ยถ้าให้อธิบายง่ายๆเนี่ยมันก็เป็นผ้าลักษณะเดียวกับผ้า X-Pack เป็น type เดียวกัน เรียกว่าเป็นผ้าลามิเนตก็คือจะเป็นผ้าที่มีการวาง layer หลายๆชั้น ที่เป็นโครงกริดแบบนี้ซ้อนอยู่ข้างในแล้วก็มีด้านหลัง layer ทับอีกทีหนึ่งทำให้มันมีความทนทานที่สูงขึ้น มีการกันน้ำที่ดีขึ้น อย่างอื่นเนี่ยจริงๆเหมือนกันหมดเลย เพราะนั้นถ้าคุณมีรุ่นเดิม ARKBifold Cash Wallet อยู่แล้วใบนี้ แล้วถามว่าเปลี่ยนใบนี้ดีไหมอันนี้คืออยู่ที่คุณละ ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยชอบใบนี้ แต่อยากได้ผ้าที่มันแบบดูพรีเมียมขึ้นก็มาที่ใบนี้ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ติดอะไรกับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นผ้าที่โอเคอยู่แล้ว สามารถใช้งานได้ดีทนทานมีการแบบทนรอยขีดข่วนนี่แบบผมใช้มานานมากละหลายเดือนเนี่ยไม่มีริ้วรอยใดๆ เป็นผ้าที่ดีอยู่แล้วสำหรับ Asoflux เพียงแต่ตัวนี้มันก็เหมือนอัปเกรดขึ้นไปอีกสำหรับคนที่ชอบพวกผ้าแนว X-Pack ก็จะมาที่ตัวนี้ได้คร่าวๆและกันสำหรับความแตกต่างแล้วก็ความดีเด่นของตัวผ้านี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูอย่างนึงก็คือการกันน้ำตัวผ้า Asogrid เนี่ยจะมีการกันน้ำที่ดีขึ้นกว่าผ้า Asoflux เดี๋ยวผมจะลองเทียบการกันน้ำให้ดูนะฝั่งนี้จะเป็นผ้า Asogrid แล้วฝั่งนี้จะเป็นผ้า Asoflux อ่านี่คือผ้า Asogrid นะจะเห็นนี่คือแบบ การกันน้ำของมันเนี่ยน้ำจะไหลออกไปเลย อันนี้คือผ้า Asoflux ก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยยังมีลักษณะที่ยังสามารถซึมเข้าเนื้อผ้าได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นผ้า Asogrid เนี่ยมันแทบจะเป็นแบบใบบัวเลยก็คือมันถูกเอาไปหมดเลยสำหรับที่เป็นพวกหยดน้องหยดน้ำเนี่ยก็จะไม่สามารถซึมผ่านได้อันนี้ให้เห็นนี่คือผ้า Asoflux ก็จะเห็นว่าเป็นคราบน้ำอยู่เมื่อมีการ drop น้ำ test อย่างนี้แต่ถ้าเป็นผ้า Asogrid เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะก็เรียกว่าไม่มีคราบน้ำเหลืออยู่เลยส่วนอื่นของสองใบนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกันเลยในแง่ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆก็จะเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูที่ตัว Asogrid ละสำหรับตอนนี้ Asogrid เนี่ยจะออกมาสองสีแต่คิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมีสีเพิ่มนะสำหรับ Alpaka ตอนนี้มีสีดำกับสีเขียวเห็นลายกริดข้างในทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าสีเขียวเขาอาจจะลายอาจจะดูไม่ค่อยชัดมากเหมือนสีดำแต่เห็นลายโครงกริดข้างในอยู่นี่ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถใส่บัตรใส่อะไรได้ค่อนข้างเยอะนะตัวนี้จะมีความบางแบบนี้แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้คือมันมีระบบแม่เหล็กแบบนี้อยู่นี่ ตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กติดไว้ซึ่งแม่เหล็กเนี่ยเป็นแบบชิ้นเล็กๆมากๆคือเรียกง่ายๆว่า มันไม่ปูดออกมาจับดูเนี่ยจะแทบแบบไม่รู้สึกเลยว่าเอ๊ะแม่เหล็กอยู่ตรงไหนคือมันแบบเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ตรงขอบเลยอ่าแล้วเวลาติดเนี่ยมันก็จะอย่างนี้เลยเพราะนั้นกระเป๋ามันจะแบบไม่พงาบพงาบแบบนี้เวลาที่แบบใส่ของเยอะๆอ่ะอันนี้มันก็จะเป็นข้อดีหลายๆคนที่ใช้กระเป๋าแล้วตุงๆเนี่ยหลายๆครั้งมันจะแบบมีอาการกระเป๋าพงาบนะอันนี้ก็จะทำให้เวลาติดแล้วมัน ดูสวยงามแบบนี้เสมอยกเว้นว่าของคุณแบบแน่นมากเกิน อันนั้นก็จะช่วยไม่ได้นะ แต่ถ้าแบบของทั่วไปที่แบบใส่แล้วแบบกำลังพอดีเนี่ย ก็ยังสามารถติดอยู่แบบนี้ได้เนี่ย แล้วเวลาติดก็ดูเท่ดีนะ เสียงเสริงปุ๊บ อ่ะถัดมาช่องหลักเลยก็จะมีช่องนี้นะ ที่หลายๆคนชอบรุ่นนี้ก็เพราะเขามีช่องใส่แบงค์อยู่แบบนี้ ตรงข้างในเนี่ยจะมี label Alpaka อยู่แบบนี้ เขียนว่า Design in Melbourne Assemble in China ข้างในเป็นผ้า Asoflux สองหนึ่งศูนย์ ดี สีส้ม อันนี้เนี่ยสามารถใส่แบงค์ได้ค่อนข้างเยอะ อ่า อันนี้ใส่แบงค์ได้ทุกขนาดเลยนะ นี่ผมใส่แบงค์แบบทุกขนาดลงไป ใส่ได้เยอะแหละ อันนี้แบงค์แบบใส่ได้แบบเป็นสิบ สิบใบ ก็ยังสามารถปิดได้สบายๆนะตรงนี้ แล้วก็ระยะขอบแบงค์ที่ลงไปเนี่ยลงไปค่อนข้างลึกเลย เพราะฉะนั้นแบงค์ใหญ่กว่านี้เวลาไปต่างประเทศใส่แบงค์หมื่นเยนใส่แบงค์ยูโรอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้หมด โอเค อันนี้ก็คือช่องใส่แบงค์ ถัดมาผมให้ดูตรงดีไซน์ตรงที่เปิดออกมาตรงนี้ ตรงเนี้ยเขาจะทำตรงนี้โค้งๆนิดนึงเพื่อให้เวลาใส่แบงค์แล้วเนี่ยมันยังเป็นทรงอยู่ เพราะว่าถ้ากระเป๋ามันไม่แบบมีโค้งตรงเนี้ยเวลาใส่พวกแบงค์เข้าไปเนี่ยมันจะเสียทรง เพราะนั้นตรงขอบตรงเนี้ยเขาจะทำให้มันเป็นโค้งๆแบบนี้ออกมา เพื่อช่วยให้เวลาใส่แบงค์ต่างๆเข้าไปแล้วกระเป๋ายังดูดีอยู่อ่ะเปิดออกมาข้างในจะเห็นว่ามันก็จะเป็นผ้าอโซกิตตรงที่เป็นสีดำนะสองฝั่งยังเป็นผ้าอโซกิตอยู่ทั้งคู่ แต่ตรงแถบตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเขียวเป็นเล่น two-tone ก็จะเป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็นผ้าอโซฟัก ส่วนถ้าเป็นใบสีเขียวแบบนี้ เปิดออกมาข้างในเนี่ยตรงกลางก็จะเป็นสีดำอ่ะก็จะเป็นการเล่น two-tone ส่วนช่องใส่แบงค์ยังเป็นสีส้มเหมือนกัน ถัดมาในเนี้ยจะมีช่องใส่บัตรค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี box นะ อาร์ เอฟ ไอ ดี box ก็คือว่าเวลาเราใส่พวกบัตรเครดิต บัตรที่เรียกว่ามีข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยใครจะมาใช้พวกระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่แบบดึงข้อมูลเนี่ยจะไม่ได้มันจะถูก เพราะฉะนั้นถามว่าข้อเสียมันก็อาจจะมีก็คือเวลาเราใส่พวกบัตรรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องดึงออกมาเพื่อจะใช้ในการแบบติดอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะแบบว่าเอากระเป๋าไปแนบแล้วก็ติดเข้ารถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ได้นะ ถัดมาช่องด้านในเนี่ยจะมีหลายช่องเลย อันนี้ใส่บัตรช่องนี้ ได้ที่จริงใส่ สองสามใบก็ได้ใส่ให้ดูสองใบ อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถใส่ได้เหมือนกันอ่ะผมใส่ให้ดูสองใบ ฝั่งนี้อาจจะเก็บบัตรที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเราก็จะเป็นเก็บบัตรฝั่งนี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้ได้ ใส่สองใบก็ได้ อันนี้ใส่ไปหกใบแล้วนะ ส่วนฝั่งนี้จะพิเศษหน่อยเขาจะมีสายตรงนี้เป็นสายที่เรียกว่า pull strap เอาไว้ดึงออกมาได้เวลาที่เราต้องการใช้บัตรใส่เข้าไปให้ อันนี้เวลาเราจะใช้บัตรใช่ไหมแทนที่เราจะต้องแบบ ล้วงเข้าไปแบบงัดๆออกมาแบบนี้มันก็เสียเวลา นี่มันมี pull strap ก็คือว่าเวลาใช้เราดึงมา บัตรก็จะดึงออกมานิดนึงให้เราสามารถหยิบออกมาได้ง่ายขึ้น อันนี้จะเป็นแบบตัวช่วยให้เวลาใช้งานเนี่ยมันใช้ไอ้ช่องเนี้ยง่ายขึ้น เนี่ยก็สามารถใส่สองบัตรก็ได้ อันนี้คือใส่เข้าไปทั้งหมดแปดใบแล้วนะ นี่คือช่องละสองใบหมดเลยนี่ ยังสามารถปิดได้นะ เนี่ย แม่เหล็กยังสามารถทำงานได้อยู่ นี่แต่ว่าอาจจะแบบแม่เหล็กก็อาจจะแบบดูดไม่ได้แรงมากละเพราะว่ามันจะแบบไม่ติดกันสนิทนี่ก็คือเราสามารถใส่บัตรแบบหนาๆแบบเนี้ยที่เป็นแบบบัตร ปั๊มนูนด้วยนะอันนี้ผมใส่บัตรปั๊มนูนทั้งหมดเข้าไปแปดใบก็สามารถใช้งานได้ตามที่เห็นนี่เลยซึ่งถ้าเอาตามสเปคจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาเคลมว่าสามารถใส่ได้แปดถึงสิบสองการ์ดเลยนะแต่ผมว่าถ้าใส่แปดถึงสิบสองการ์ดเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างบวมไปหน่อยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากใส่เนี่ยจริงก็ใส่ได้แหละเพียงแต่ว่าตัวกระเป๋ามันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบอยู่ในรูปทรงที่สวยงามแบบนี้เท่านั้นเองก็ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวนี้ Alpaka ARKBifold Cash Wallet ตัวนี้จะเป็นผ้า Aso Grid ส่วนใครสนใจผ้า Aso Flux เนี่ยก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันตัวรุ่นเก่าที่เป็นผ้า Aso Flux เนี่ยนะตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยมีทั้งหมดสี่สีแต่ว่าเรื่องสีเนี่ยดูกันต่อไปในอนาคตเพราะว่า Alpaka เนี่ยเขามีสีออกมาใหม่เรื่อยๆส่วนถ้าเป็นผ้า Aso Grid ตอนที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้มีออกมาทั้งหมดสองสีแต่ว่าในอนาคตก็อย่างที่ว่าแหละของ Alpaka เนี่ยสีเขาออกมาเติมเรื่อยๆลองดูว่าตอนที่คุณดูอยู่มันอาจจะมีสีอื่นๆเติมออกมาเรียบร้อยแล้วใครสนใจอยากสั่งซื้อหรือมีข้อสอบถามก็ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท iLoveToGo หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้ช่องทางอื่น ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป ไลน์ Shop TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางแล้วก็ก่อนสั่งซื้อสินค้าชิ้นไหนจากทาง iLoveToGo เราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ ไลน์ แอท iLoveToGo เพราะว่าถ้ามันมีโปรอยู่คุณก็ทักถามที่แอดมินเขาได้เลยเดี๋ยวเขาบอกคุณคุณไม่ต้องไปตามหาส่วนใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ อี ดี ซี พวกกระเป๋าพวก gadget ต่างๆก็สามารถติดตามผมได้ช่องทางที่ slash mode ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ครบถ้วนเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม